FC พร้อมจะประกันตัวเต้ไหมคะ
Check, check. Good morning, sir. Check, check. Good afternoon, madam.
FC พร้อมจะประกันตัวเต้ไหมคะ
ตอ ตอ ตอ
ถ้าอีเต้ปล่อยคลิป sex phone ของอีธานหรืออีเจนเนี่ยออกโลกโซเชียลแล้วเต้โดนฟ้องเนี่ย ฮะ ใครจะสามารถช่วยเต้ประกันตัวได้อ่ะกูจะจ้างทนายสมเกียรติเนี่ย เป็นทนายความเลย จริงๆมึงอย่าหาทำนะอีเจน นะอีดอกมึงจะไปว่าคนอื่นเขาเยอะ มันบอกว่าอามันนะคะเป็นรองผู้บังคับบัญชาการตำรวจภาค 4ใครไม่รู้นะคะ ไปดูชื่อเอา นามสกุลรอดคลองตันอะไรนั่นน่ะ ไปดูเอานะคะอันนี้ก็ไม่รับประกันนะคะนางแอบอ้าง ว่ามันจะจริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้แต่นางไปแอบอ้าง อีสีถึงเชื่อสนิทใจไงคะ ว่ามีคนที่คุ้มครองเขาได้ ไม่งั้นเต้ไม่กล้ามาพูดหรอกอีธานมันสันดานทั้งดูดบุหรี่ทั้ง ดื่มเบียร์จัดขนาดไหนมึงไปว่าสาวิตรีแค่เขาดื่มอันนี้อยู่ในรถ มันผิดกฎหมายมึงก็แจ้งเขาไปสิแล้วมึงนี่โอ้โห แรดร่านก็ไม่ว่านะมึงโสโครกอีกต่างหาก คิดดูดิขนาดวิดีโอมันน่ะไม่อยากจะเปิดเผยแล้ว คุณรู้จักคางคกหรือเปล่าคางคกที่กำลังผสมพันธุ์กันน่ะอีตัวป้อมป้อมอึ่งยืนน่ะแบบโอ้โอ้ โหมึงยังจะทำอารมณ์ให้เขาได้ feel อีกเนาะไม่ดูสภาพตัวเองเลยอ่ะนะสภาพตัวเองเล่น sex toy แล้วเขามาบอกด้วยนะ ได้ยินแต่เสียงเซ็ก ได้ยินแต่เสียง toy อ่ะควยปลอมอ่ะดังอีดอีดอัดอัด อีธานมันก็ร้องอะอะอีอี อุ้ยช่องกูจะโดนแบนไหมเนี่ย18 บวก จริง อีหลีค่ะ คนที่เขาวิดีโอกับมันน่ะ มันทำท่ามันคือเขาเห็นมันน่ะแล้วเขาก็อัด เขา ก็บันทึกวิดีโอที่มันคุยกับเขาอะ ได้ยินทั้งเสียงคางได้ยินทั้งเสียง กระเจียวปลอมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทอยอ่ะทอยอ่ะมันมีเสียงด้วย อีหลี อีนิง กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเล่นของปลอมกูเล่นแต่ของจริง โอ้ย กูฟังกูยังอึ้งอ่ะมึงจริงๆฉันฟังฉันยังอึ้งอ่ะโอ้ยอีธาน ตายแล้วตายแล้วโอ้ยจริงๆ อีเหลีย เออมึงพี่เอเชีย ของปลอมมันมีเสียงด้วยเหรอคะพี่ คนที่เขาบอกหนูว่าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูอ่ะได้ยินเสียงมันร้องกับเสียงไอ้นั่นอ่ะเสียง ไอ้เสียงไอ้นั่นกำลังจิ๊ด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 อีนี่ก็เออเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงว่าเวลามันอยู่หลังม่านมันร้อง โอ้ยมึงนี่เนาะ จริงพี่เอเชียค่อยฟังโอ้ค่อย เมื่อคืนนี้นะคะอีป้าข้างบ้านโทรมายันตี 5อีป้าข้างบ้านโทรมายันตี 5มาเล่าเรื่องอีนี่เล่าไม่เท่าไหร่นะคะส่งหลักฐานมาให้ดูอ่ะ โอ้โหอีธานชีวิตมึงตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอแต่ตอนนี้มันคงไม่ได้เล่นแล้วค่ะของปลอมมันเล่นของจริงคือ EMI6 ตอนนี้มันเล่นของจริงอีกคนที่แบบ จริงนะคะ สิ่งที่เต้พูดไปเต้ได้ฟังเข้ามาอีกทีถ้ามันไม่เป็นจริงตอนนี้อีธานมันไปล็อก Facebook มันทำไม ไปล็อก Facebook ทำไมไปซ่อนทำไมคะถ้าไม่เป็นความจริงมึงดิ้นทำไมล่ะอีเจน แม่อีเจนหรือแม่อีธานนี่นะคะอยู่ชุมแพเป็นข้าราชการครูที่ปลดเกษียณ เขามีที่อยู่หมด กูบอกแล้วว่าขอนแก่นนะแค่ปักซอย เวลามึงจะด่าใครเปรียบเทียบพวกกูเป็นหมาแบบไหนอย่างน้อยๆกูก็ไม่เคยแย่งผัวใครอย่างมึงนะอีธาน อีเฮียนี่สันดานต่ำนะคะ อีนี่มันโรคจิต นะ จะเอาผู้ชายทั้งทีมึงไม่เลือกเลยว่าเขามีลูกมีเมียอยู่หรือเปล่า เสือกสร้างภาพเป็นผู้หญิงสายเปย์อู้แสดงว่าบาร์โฮสมึงเนี่ยมึงไปเที่ยวบ่อยเนี่ย แสดงง่ามดากกูจะซื้อของจริงให้เขานึกว่าเขาโง่เสือกซื้อของปลอมไปให้เขาแล้วบอกเขาว่าเป็นของจริง <laughs> อย่าคิดอะไรมากเลยขนาดเสื้อยังซื้อของปลอมให้เขาขนาดควยปลอมยังเล่นเลยอะ <laughs> โอ้ย จริงอะ คนอะไรวะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ขนาดไอ้นัวไอ้เอ็มอะ มันแก่ขนาดไหนอีนี่ยังไปแย่งเขามา ดูสภาพสิยังเดินไม่ได้แล้วอะ50 กว่าเนี่ย
หูเนี่ย
แก่นะคะไอเนี่ยดูภาพมันสิดูมันไอ้นัวไอ้นัว
ถ้ามี เอามาฟังกู
นี่
หออูหูไม่ใช่หออีมึงสะกดกันดีๆมันไม่ใช่หออีหออูหูหรือพวกมึงฟังไม่รู้จำตัวย่อพอตอแปลว่าพ่อมึงตายหออูหูไม่ใช่หออี
สิ่งที่เต้นำเสนอนะคะ คนชื่อโนหรือ MI6 เนี่ย มีลูกสาว2 คน ลูกสาวคนเล็กเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีเมื่อ2 ปีที่แล้วนี้นะคะ การที่มารู้จักอีธานหรืออีเจนเนี่ย คือการมาให้ข้อมูลจากช่องจันสี เกี่ยวกับการไฟฟ้าของจำเลย พอเสร็จแล้วยังไงคะ เขามาสปาร์คติดกับอีธานหรืออีเจน ต่างคนต่าง ฟาดหวังไง อีธานอยากจะควบคุมบัก MI6 หรือบักนูนเนี่ย อีเจนเนี่ยก็พยายามจะป้อนไอ้นูนว่า กูรู้จักคนใหญ่คนโตนะ กูอยู่รัฐสภานะ กูทำงานนะ กูจบปริญญาโทนะ กูรู้จักนายใหญ่นายโต รองผู้กำกับภาค 4คืออาของกูนะ พยายามจะข่มไอ้โนนไอ้โนนนี่ก็หลงเชื่อต้องทิ้งลูกทิ้งเมีย มาสมสู่กับอีนี่ นี่เหรอคะคือคนดี ไอ้นูเนี่ยมันจบเทคนิคหรือเทคโนนะศรีปทุมเหมือนกัน จริงนะคะ มันเพิ่งมาสมสู่กันตอนทำ YouTube ช่องอีสี ก่อนนั้นอีธานเคยจีบใครคนหนึ่งที่เป็น FC ของจันสีด้วย เห็นไหมคะ มันร่านเบอร์ไหนกัน มึงไปทอดสะพานให้เขา พยายามจะควบคุมเขา เปย์เขาทุกอย่าง พอเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดมึง มึงโจมตีเขา มึงใส่ร้ายป้ายสีเขาอีธาน แล้วมึงไปข่มขู่ถึงลูกเขา มึงเลวเบอร์ไหนอีธาน มึงเลวเบอร์ไหนกัน แต่การที่มึงจะมาข่มขู่เต้ไม่ได้เนาะ กูสู้จนยิบตา กูไม่กลัวหรอกว่าอามึงจะเป็นโคตรพ่อผู้กำกับรองผู้กำกับเบอร์ไหนอ่ะ ขอให้กูรู้ชื่อนามสกุลมึงอ่ะ เดี๋ยวเราเจอกัน
ขอไอ้พอตอแต่กูน่ะปชชคนไทยที่ทนดูไม่ได้กับความจังไรที่ชอบขอไอ้พอตอพ่อมึง